สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I CARE U PHONE TV ครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเทคนิคต่อนะครับอ่าสำหรับการล่าเบก้านะครับ หรือว่าการล่าโกดก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ ซ้ำเดิมมาจาก ของเก่านะครับ ก็คือตอนเทคนิคการล่ำล่าถ้ำมายานะครับ คราวนี้มาสู้กับเบก้าเนี่ยหรือว่าพวกดอนอดอดอทั้งหลายนะครับ ก็จะใช้แพะได้นะครับ แพะมาใช้อมตะได้นะครับ โดยเฉพาะที่มันเป็นด่านที่เป็นต้นไม้แล้วเนี่ย เวลาแพ้อมตะแล้วเนี่ยมันจะเป็นบั๊กที่ทำให้เกิดอมตะติดต่อเนื่องกันนะครับ จนสามารถสู้จนชนะได้เลยนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับก็คือผมเข้ามาสู้จนถึงรอบที่เก้าละ แล้วก็ตัวแพ้เนี่ยโดนต้นไม้โจมตีเข้าไปนะครับ มันก็เลยทำให้ติดตัวอมตะขึ้นมานะครับ ซึ่งผมอมตะตั้งแต่รอบที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นรอบที่เก้าแล้ว ก็คือผ่านมาสอง turn ละ แล้วเดี๋ยวดูฮะว่ามันจะต่อเนื่องไว้จนถึงตอนจนจบได้เลยหรือเปล่านะครับ โอเคครับ อ่าก็พออมตะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ คือเราก็ไม่ต้องกังวลละ ใช้ skill ได้เต็มที่เลย ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องอะไรนะครับ ก็วิธีที่ทำให้จะเป็นอมตะได้เนี่ย ก็อย่างน้อยเอ่อตัวแพ้ของท่านก็ต้องป้องกันเอาไว้นะครับ เผื่อโดนอัดแล้วไม่ตายนะครับ เพราะถ้าตายมันก็ไม่สามารถทำให้เป็นอมตะได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมมีตัวเนี่ยฮะตัวลิงครับ ก็เอากล้วยให้ให้ตัวกับแพะกินนะครับ พอให้แพะกินแล้วเนี่ยพลังป้องกันของแพะก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ฮิวหนักขึ้นแล้วก็เวลาโดน skill ก็ทำให้ไม่ตายด้วยนะครับ มันก็เลยมีเหลือรอดมาจนสามารถใช้ เนี่ยฮะใช้ท่าอมตะให้เพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะไม่ตายนะครับ อ่าคราวนี้เราก็ล่าบอสเราเสือเขี้ยวดาบได้สบายๆนะครับ พอดีตัว อ่าวีโนผมไปซะก่อนนะครับ ก็ตายไปก่อนก็เลยเอามาแทนไม่ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าพอมันเป็น มันเป็นอมตะแล้วเนี่ยเราสามารถเอาตัวมาแทนได้เลยนะครับ เอาตัวอื่นมาแทนได้นะฮะ อ่าแต่เนื่องจากมันเป็นเอ่อตัวน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ สู้ได้สบายๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับตัวไฟนะครับ เพราะว่าตัว นอฟูผมจะโดน เอ่อโดนอ่า skill ของตัวไฟเนี่ยตายซะก่อนนะครับ แต่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็สู้ได้เรื่อยๆเลยครับ อ่า อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้นอกจากรอบเก้านะครับ เลยมาถึงรอบสิบสามแล้วก็เป็นอมตะอยู่นะครับฆ่าได้สบายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเห็นแล้วก็ลองเอาเทคนิคไปลองใช้ดูได้นะครับ สิบสี่ อันนี้ผม อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะสามารถฆ่าได้ใน ยี่สิบ รอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครยังไม่เบื่อก็เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่า ตัวเลเวลห้าเนี่ยจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่านะครับ มีปัญหาอยู่เยอะอยู่นะครับ ตอนที่จังหวะเข้าไปโจมตีแล้วมักจะตีไม่โดนนะฮะ ค่าความแม่นยำไม่ค่อยมี อ่า อาจจะครบ ยี่สิบ รอบก่อนทำให้ไม่สามารถฆ่าได้ก็ได้นะครับ ดูจากเลือดแล้วก็มีโอกาสนะฮะ ถ้าเกิด สู้ไปอย่างนี้ มี มีโอกาสที่จะฆ่าไม่ตายนะครับ สำหรับตัวที่แนะนำสำหรับการล่าบอสก็พวกเนี่ยฮะ พวกตระกูลนอฟูนะครับ ก็มันจะทำให้บอสนะครับ พลังป้องกันกับพลังโจมตีลดลงนะฮะ น่าเสียดายนะครับที่วีโน่ตายไปก่อน เพราะจริงๆแล้ววีโน่เนี่ย damage แรงเยอะกว่าพวก ตัวลิงตัวนี้นะครับ น่าจะแค่เกือบๆตายนะฮะ ไม่ ไม่ อ่ะ เหลือ อีกสอง turn อ่ะ ลองดูครับ ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าตัว โฟร์ อี บิท นี่ ใช้ skill ที่สองนะครับ ก็มีโอกาสอยู่นะครับ ที่จะฆ่าได้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ โอ้โห turn ที่สิบเก้าเลยทีเดียว เนี่ยฮะ ก็สามารถฆ่า ตัว อ่า เสือเขี้ยวดาบนะครับ น้ำจากกลดอดอได้โดยคนเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> ติดอัมบักอมตะนั่นเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อ่า เสือเขี้ยวดาบนะครับ น้ำจากกลดอดอได้โดยคนเดียวนะครับ เพราะว่า <laughs> ติดอัมบักอมตะนั่นเองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ